โกดังเพิ่มทรัพย์ฉลองวันเปิดกิจการ มีการประดับไฟราวระหว่างเสา นี่คือเสา โดยเสาอยู่แนวเดียวกับผนังด้านขวาของโกดังอยู่แนวเดียวนี้เลย ห่างจากโกดัง8เมตร และสูง13เมตร ส่วนโกดังสูง7เมตรตรงนี้คือ7โกดังสูง7ด้านนี้7เมตร และกว้าง19เมตร ถ้าต้องการติดไฟราวกับหลังคาด้านขวา ต้องใช้ไฟราวอย่างน้อยกี่เมตร คือเส้นนี้ก่อน เขียนกำกับ ก็อยากได้เส้นนี้นะ แล้วก็ลากต่อสิก็ในเมื่อตรงนี้มันเป็นเฉียงๆต้องเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนั้นก็ต้องมีเส้นแนวตั้ง กับเส้นแนวนอน โอเคแล้วตรงนี้คือมุมฉาก ถ้าเอาแค่นี้นะถ้าเอาเส้นนี้นะเอาถามก่อนเส้นนี้ยาวเท่าไหร่8โอเค เอา เส้นนี้ยาวเท่าไหร่ ไอ้เส้นนี้เส้นแนวดิ่งแล้วก็ต้องมองเส้นแนวดิ่ง13กับ7ก็ลบกันตรงนี้เหลือ6แล้วตรงนี้คือด้านนี้เราอยากจะได้สมมติว่าไม่ใช่สมมติอะเป็น c ไปเพราะเป็น c ไปถ้าเอาแบบปกติโจทย์ข้อนี้ง่ายมากเลยนะถ้าเอาแค่นี้นะ c กำลัง2เท่ากับ6กำลัง2บวก8กำลัง2 36บวกกับ64แล้วพอไปเป็น100ก็รู้แล้วอันนี้คือ10คูณ10งั้น c ก็เท่ากับ10หน่วยเป็นเมตร ถ้างั้นด้านเนี้ยคือ10เมตร
อ๋อ
เอาไอ้นี่อีกเส้นหนึ่งสิ
ไอ้นั่นหนูไอ้ตะกี้มัน
ทีนี้ถ้าเส้นเนี้ยเราจะต้องสร้างเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอีกอันนึงเนาะทีนี้สามเหลี่ยมมุมฉากอีกอันนึงคือแนวนี้ แนวนี้ แนวนี้ แล้วตรงนี้จะเป็นมุมฉาก แล้วจากที่คิดเมื่อกี้ตรงนี้คือ10ถูกไหม ตรงนี้คือ10แล้วตรงนี้คือ19แล้วไอ้คำถามมันคำว่าอย่างน้อยกี่เมตรเนี่ยขอให้รู้เลยไอ้ตรงเนี้ยออกมาไม่ใช่จำนวนเต็ม ใช้การประมาณเป็นจำนวนเต็มที่เป็นเมตรไม่เอาทศนิยม วิธีการคิดปกติเลยก็คือ c กำลังสองเท่ากับ10กำลังสองบวกด้วย19กำลังสอง นี่ก็เป็น100 36 361ออกมาเป็น461แบบนี้ แล้วทีนี้จะดูอย่างนี้นะ c จะเป็นเท่าไหร่เราไม่ได้ต้องการถึงขั้นคำตอบแบบเป็นทศนิยมถูกปะ ให้เราลองกะดู 10คูณ10เป็น100 20คูณ20เป็น400แสดงว่ามันต้องเป็น20กว่าเมตร เพราะว่า30คูณ30เนี่ยมันได้900ทีนี้เราก็ลองไล่ดู เขาบอกว่าอย่างต่ำถูกปะอย่างน้อยกี่เมตรถ้านั้นอ่ะเราก็ดู21คูณ21มันได้441 21เมตรไม่พอ แล้วถ้า22คูณ22อ่ะเราก็ไปคิดเอา มันได้484โอเคฉะนั้นก็คือไอ้461เนี่ยจะอยู่ระหว่าง461จะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอยู่ระหว่าง21กับ22เป็น21จุดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราไม่ได้ซีเรียสกับคำว่าจุดอะไรถูกปะ ฉะนั้นอย่างต่ำต้องเป็น22เมตร อ่ะดังนั้นอย่างน้อยกี่เมตรก็ต้องตอบอย่างน้อย22บวกด้วย10มันได้32เมตร